แต่ว่า
แต่วันนี้ไปคดีนี้ก่อน
คดีของหมอบุญก่อนแล้วกัน
หมอบุญที่ทุกคนบอกว่าไม่อยากเรียกว่าหมอบุญแล้ว
ครับ
อืม
ครับอืมเพราะว่าเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาที่ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการที่จะต้องตามตัวตัวหมอบุญนะครับ เพราะว่าในเบื้องต้นเนี่ยสำหรับเครือข่ายเนี่ยก็รวบไปทั้งหมดแปดคนละจากเก้านะฮะ
ใช่ค่ะ เป็นคดีเครือข่ายผู้ต้องหาฉ้อโกงประชาชนนะคะ เม็ดเงินเนี่ยณตอนนี้ผู้เสียหายเนี่ยที่รวมได้เบื้องต้นใช่ไหมคะ
ครับ
สองร้อย กว่ารายเนี่ยกับมูลค่า เจ็ดพันห้าร้อย ล้าน ยังไม่ลืมจำได้ใช่ไหมก่อนหน้านี้ อดีตสะใภ้ก็ไปร้องเหมือนกันถูกหลอกให้เซ็น อีก แปดพัน ล้าน เพราะนั้นรวมเบ็ดเสร็จโครงการนี้น่าจะไม่ต่ำกว่าหมื่นล้าน หรือบางคนผู้เสียหายบางคนบอกว่าไปดูกันดีๆ ถ้ารวบกันดีๆอาจจะแตะ สองหมื่น ล้าน
ใช่เพราะว่ามันมีจากนอกพื้นที่นครบาลอีกเยอะแล้วก็ยังมีที่จะร้องเรียนกันเข้ามาเพิ่มเติม
ยังไม่รู้ว่าไประดมทุนในต่างประเทศหรือเปล่า เพราะว่าอย่างน้อย
ครับ
หก โครงการที่พูดถึงเนี่ยเป็นโครงการที่ไม่ได้เอาเม็ดเงินเนี่ยมาระดมทุนโครงการเวลเนสต่างๆในประเทศ แต่จะมีโครงการที่ไปเกิดขึ้นที่สปป.ลาว จะมีโครงการไปเกิดขึ้นที่เวียดนาม และโครงการที่เกี่ยวกับเรื่องของ Intelligence อะไรต่างๆ โครงการอัจฉริยะอะไรต่างๆอาจจะไปดึงเงินลงทุนจากต่างชาติอะไรอีกหรือเปล่า
อืม ใช่
แต่ที่สำคัญเนี่ยหลายคนเขาบอกว่าไม่น่าเชื่อ ภาพของหมอบุญวนาสินซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลกรุงเทพธนใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
แล้วก็ในที่สุดก็มีการพัฒนาก่อตัวจงเป็นบริษัทที่นำเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ มีการระดมทุนมหาศาลต่างๆมากมาย ภาพความน่าเชื่อถือ และเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์
ใช่
มันมีความน่าเชื่อถืออยู่แล้วนะคะ พอมีการ คิดจะต่อยอดขยายโครงการ
อืม
ให้มันเติบโตมากขึ้น แต่มีคลิปเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคลิปที่หมอบุญออกมาพูดในลักษณะเชิญชวนการลงทุน มกราหกเจ็ดต้นปีนี้เอง
อ่าเดี๋ยวน่าจะต้องลองไปฟังดูเพราะว่าก็เริ่มมีลงกันในโซเชียลบ้างละ
ค่ะ
นะครับเอาลองไปดูคลิปนี้กันหน่อยฟังดูแล้วเนี่ยเวลาคนที่สนใจจะลงทุนเนี่ยจะรู้สึกยังไง
มันถูกโน้มน้าวไปได้ไหมเชิญค่ะ
อืมอ่ะลองดูนะฮะ
เฉพาะเมืองไทยเจ็ดโครงการก็ใช้ประมาณหมื่นกว่าล้าน หมื่นกว่าล้านต่างประเทศยังไม่ตัวเลขยังไม่นิ่งเพราะว่า เราที่เวียดนามนี่เราเขาให้เราถือหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามคลินิกแรกที่จะทำจะประมาณร้อย ร้อยเจ็ดสิบล้านที่ลงทุนภายในเดือนหน้า ส่วนโรงพยาบาลเนี่ยแต่ละแห่งก็ใช้ประมาณ สามพัน ล้านเรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะกู้สักครึ่งมาเลเซียแล้วก็พม่าเราเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วตอนนี้ กำลังจะขยายที่พม่าและโอ้ยของเราดีกว่าเยอะฮะหมอเราก็เก่งแล้วก็สำคัญไม่มีใครสู้เราคือไอ้ service minded อย่างที่ผมพูดอ่ะผู้ช่วยพยาบาลการต้อนรับ ฝรั่งมาติดใจทุกคนอ่ะฉะนั้นเราที่นำคนอื่นคือเขาเรียกว่า service minded นะฮะไม่มีใครเหมือนเมืองไทยคือทำด้วยจิตใจไม่ใช่เงิน นะของเรา ทุ่มเทจิตใจให้ อันนั้นเป็นข้อได้เปรียบเรา
เป็นไงคะ
อ่า มีเห็นเมื่อกี้มีพูดถึงพม่าเมียนมาด้วยนะฮะ
ใช่
ใช่ มันไม่ใช่แค่เฉพาะโครงการที่ ห้า โครงการที่ตกเป็นข่าวตรงนี้ที่มันมีของต่างประเทศมีสปปลาวกับเวียดนาม
ใช่แล้วเวียดนามนี่สำคัญนะเขาบอกว่าอย่างน้อยจะเปิดนำร่องสามคลินิกคลินิกหนึ่งลงทุน
อืม ครับ
สามพัน ล้านเขาให้เราถือหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงหมอบุญพูดนะ
ใช่ฮะ
หมายถึงให้ทางเครือโรงพยาบาลที่จะเข้าไปถือหุ้นเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมเบ็ดเสร็จแล้วยังไม่รวมโครงการในประเทศที่หมอบุญบอกว่าเฉพาะในประเทศเนี่ยหมื่นกว่าล้าน
ใช่ อืม
ต่างประเทศเนี่ยยังไม่ได้มีการเคาะราคาแต่เวียดนามดิดลูกคิดแล้วสามโรงพยาบาล สามพัน คูณสามก็ เก้าพัน ล้าน
ใช่ครับ
ยังไม่รวมสปปลาวมีลงทุนในพม่าที่เขาบอกว่าเราเป็นหนึ่งอยู่แล้ว
อืม
เบ็ดเสร็จสระตะน่าจะทะลุ สองหมื่น ล้าน
ครับ โอ้โห นี่คือคลิปที่ออกมาตั้งแต่ช่วงของการสร้างความน่าเชื่อถือต่างๆ ตั้งแต่ตอนต้นปีที่ผ่านมา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มมีผู้เสียหายเนี่ยทยอยแจ้งความในเรื่องนี้ มันมาตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปลายปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว
อืม
แล้วพอมาต้นปีกลางปีปุ๊บก็เริ่มทยอยมากขึ้นเรื่อยๆ ผู้เสียหายเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับ
แต่สังเกตว่ามกราหกเจ็ดหมอบุญมาตอกฝาหมุดสร้างความเชื่อมั่นอีกครั้ง
ใช่ครับ
มีการพูดถึงดีเทลรายละเอียดต่างๆของโครงการนะคะ
อืม
ก็เลยเป็นการสร้างความเชื่อมั่นเพราะฉะนั้นมูลค่าความเสียหายก็เชื่อว่ามหาศาลทีเดียวตอนนี้นะคะตำรวจก็มีการออกหมายจับไปเก้า
ครับ
นะคะแล้วก็หกตัวเนี่ยสามารถรวบตัวได้และอีกสอง แม่ลูก
ก็เข้ามอบตัว
เป็นคู่แม่ลูกนะคะอดีตภรรยาแล้วก็ลูกสาวก็เข้ามอบตัว
ครับ
สอบปากคำวันนี้คงจะขอส่ง
ฝากขังที่ศาลอาญารัชดานะครับก็
ฝากขังใช่ไหมคะ หมอบุญเหลือหมอบุญเนี่ยแหละ
ใช่ก็เหลือหมอบุญในเรื่องของการประสาน ตรงนี้ก็อาจจะต้องไปดูนิดนึง เพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับการประสานการส่งตัวข้ามแดนเนี่ยนะฮะ คือถ้าเกิดของเรากับทางจีนเนี่ยมันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการ
มีมีมีข้อตกลง
ประสานกันได้ แต่ทีนี้การฉ้อโกงเนี่ยด้วยจำนวนมูลค่าความเสียหายตรงนี้อาจจะต้องขอความร่วมมือ เพราะว่ามันไปครอบคลุมอาจจะไม่ครอบคลุมเรื่องของการฉ้อโกงไง
ค่ะ
อืมนะฮะ
ก็ต้องดูกันไปนะคะตอนนี้ก็ตามตัวหมอบุญเห็นมีข่าวว่าหมอบุญเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กันยาที่ผ่านมา
ครับ
เดินทางออกจากประเทศไทยไปฮ่องกงแล้วก็ล่าสุดจากข้อมูลเนี่ยเห็นบอกว่าไปจีนละแล้วไม่รู้ว่าจากจีนจะต่อไปที่ไหนอย่างไรในส่วนของกระบวนการตามตัวก็ต้องตามตัวหมอบุญที่เขาบอกว่าเป็นตัวการหลอกระดมทุนแล้วก็รับผลประโยชน์แต่มันก็ยังมีเครือข่ายที่รวบตัวมาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเลขาผู้จัดการที่ทำเอกสารสัญญากู้นะคะหรือทำเรื่องของการเบิกจ่ายเงินติดต่อโบรกเกอร์แล้วเขามีการชี้เป้าเหมือนกันว่าบุคคลสำคัญนอกจากหมอบุญแล้วสร้างความน่าเชื่อถือแล้วบุคคลที่สามารถไปเรียกว่าไประดมทุนเข้ามาได้เยอะแยะมากมายเนี่ยเขาบอกว่าโบรกเกอร์
ครับ อือฮึ
ผู้ชักชวนการลงทุนเขาบอกตรงนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญนอกจากจะเอาโปรเจกต์ดีๆจากหมอบุญเนี่ยไปสื่อข่าวส่งความไปจูงใจไปพยายามเรียกความเชื่อมั่นและความเป็นโบรกเกอร์มันมีความน่าเชื่อถืออยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งเขาบอกกันว่าโบรกเกอร์เหล่านี้ก็มีส่วนแบ่งที่ได้ไม่น้อยทีเดียว สามถึง ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าเทียบกับเขาเรียกว่าถ้าทำมาหากินในตลาดหุ้นยังได้ส่วนแบ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แต่เนี้ย สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่น้อย มีคนชี้เป้าเลยว่าตัวการสำคัญนอกจากหมอบุญแล้วก็จะเป็นกลุ่มผู้ชักชวนการลงทุนนี่แหละ
อือฮึ
ที่ทำให้คนหลงเชื่อและสามารถระดมทุนได้มากมายขนาดนี้ แล้วเกิดคำถามตามมาว่าแต่ละโครงการแต่ละโปรเจกต์ยังไม่ก่อกำเนิดขึ้น
ครับ
แล้วเงินที่ระดมทุนมาทั้งหมดไปไหนคะ
อืมนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จากข่าวนะครับมีการส่งสำนวนเนี่ยเข้าไปทาง
อืม
กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ
ใช่ เพราะทางตำรวจเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเข้าข่ายเป็นคดีพิเศษก็เลยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ครับ
ยี่สิบสอง หลังจากเริ่มมีการออกหมายจับเริ่มมีการติดตามนะคะ ตามหมายจับแล้วเนี่ยก็มีการส่งสำนวนนะคะไปให้ทาง ดี เอส ไอ
อืม
นะคะ แล้วก็ทาง ดี เอส ไอ ก็มีขั้นตอนกระบวนการจะรับหรือไม่รับไว้เป็นคดีพิเศษ แล้วก็ส่งไปที่กองบริหารคดีพิเศษนะคะ เดี๋ยวเขามีขั้นตอนกระบวนการแต่เชื่อว่าแน่สุดท้ายเนี่ย ดี เอส ไอ ก็ต้องรับเป็นคดีพิเศษ เพราะว่ามันเข้าข่ายที่จะเป็นคดีพิเศษมูลค่าความเสียหาย
ใช่ เอาง่ายๆคือ
ก็โอ้โหทะลุเกินร้อยล้านสามร้อยล้านเป็นพันล้านไปละ
มันโอ้โหทะลุไปเป็นพัน จะหมื่นล้านเข้าไปแล้ว
อืม
นะฮะตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของ ดี เอส ไอ แต่ว่าทีนี้คดีมันก็จะไปอยู่ที่ ดี เอส ไอ เนี่ยโอ้โหหลากหลายคดีมากเลยฮะพี่รัตน์ฮะ
ค่ะ ก็หลายคนก็ต้องจับตานะคะ ตอนนี้มีคดีสำคัญสำคัญที่ส่งไปที่ ดี เอส ไอ
ครับ
นะคะ เป็นคดีที่เรียกได้ว่าสังคมจับจ้องอยู่ The Icon ก็รอติดตามความคืบหน้าธันวาคมนี้ก็น่าจะมีความชัดเจน
อืม ครับ
แล้วถ้าเกิดมีคดีของหมอบุญไปอีกนะคะ ก็จะเป็นถือว่าเป็นคดีสำคัญที่สังคมต้องจับจ้อง
โอ้โห
และมูลค่าความเสียหายไม่น้อยทีเดียว
ครับ